ฮัลโหลฮาวายสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฮาวายก็บังเอิญได้มาเจอแจ็คกี้นะ คนที่ให้อาหารสัตว์ทุกสัตว์นะคะ ในฟลามิงโกไอแลนด์แห่งนี้ท่านผู้ชม แล้ววันนี้ฮาวายก็เห็นเขาทำความสะอาดเนาะ ธรรมดาแล้วก็จะเห็นแบบทำความสะอาดหิน อะไรพื้นๆไป วันนี้ลงในบ่อเลยท่านผู้ชมโอ้โห แต่ว่าฮาวายก็เพิ่งเห็นครั้งแรกที่เขาลงไปในบ่อนะคะ ส่วนใหญ่จะมีพนักงานผู้ชายเนาะสลับกันมาเพราะว่า ก็จะเป็น ทำความสะอาดกับพื้นๆน่ะ เก็บขวดเบียร์เก็บเศษขยะที่คนมือบอน ปาลงไปอะไรเงี้ย แต่วันนี้คือเขาทำความสะอาดหินท่านผู้ชมทำความสะอาดหินที่อยู่ในบ่อ แล้วเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยหินแบบเยอะแยะมากเลย เห็นแล้วโอ้โห ทำความสะอาดตะไคร่ฮาวายคิดว่าไม่รู้นะสำหรับฮาวายอ่ะ ปล่อยให้มันขึ้นไปเถอะ เพราะว่าตะไคร่อ่ะมันเป็น อาหารของสัตว์น้ำท่านผู้ชม แต่ไม่รู้นะว่า ไม่รู้ เขาอาจจะคิดอีกแบบหนึ่งเพราะว่าเขาเรียนเกี่ยวกับด้าน ดูแลสัตว์น้ำมาเนอะมันอาจจะเป็น อันตรายกับสัตว์น้ำก็ได้ ฮาวายขอสารภาพนิดนึงท่านผู้ชม เพราะว่าฮาวายนะทุกวันนี้นะคะฮาวายก็หลบแจ็คกี้นะ เพราะว่าฮาวายไม่อยากให้เขารู้สึกว่าเขาเห็นฮาวายบ่อยมากเลย แล้วไม่อยากให้เขาแบบมีคำถามในหัวว่า เอ๊ะนางมาทำอะไรเนี่ย เป็นเดือนๆแล้วไม่กลับบ้านกลับช่อง หรือว่านางอยู่ที่นี่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย คนบางคนท่านผู้ชมเขาสงสัยเนี่ย เวลาเขามองนะฮาวายมอง ออกอะแล้วเป็นฮาวายเป็นคนที่ ไม่ค่อยจีจ๋าท่านผู้ชม ฮาวายก็จะทักเขาปกตินะ เวลาเขาจะเดินมาทางนี้ฮาวายจะทราบนะว่ากี่โมงเขาจะเดินไปทางไหน ไปให้อาหารปลาตรงไหนอะไรแบบนี้ฮาวายก็จะหลบเขาให้เขาให้อาหารปลาให้เสร็จก่อน แล้วบางครั้งเนี่ยเหมือนวันนี้แหละท่านผู้ชม ฮาวายก็หลบเขานะ หลบเขาไม่รู้จะหลบยังไงท่านผู้ชม แต่ก็แอบถ่ายเขานะ ก็รู้สึกว่าเราก็ผิดอะแต่ว่าฮาวายขอขอบคุณแจ็คกี้นะคะ ถ้าเผื่อว่าวันหนึ่งแจ็คกี้ได้เอาวิดีโอไปแปลนะฮาวายขอชื่นชมนะว่าแจ็คกี้เป็นคนที่รักสัตว์แล้วก็รักงาน ฮาวายก็เป็นคนหนึ่งนะคะเวลาทำงานอะไรแล้วก็รักงานของเราอะ แล้วยิ่งทำงานที่มีความสุขและสบายใจนะ ก็ยิ่งรักใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ฮาวายก็ไม่รู้จะพูดยังไงขอบคุณคนที่เป็นเหมือนแจ็คกี้แบบนี้ค่ะ ดูแลทั้งปลา ดูแลทั้งนกสัตว์น้ำอะไรไปนะ มีความเมตตา มีจิตที่ดีดี ดูแล้วก็มีความสุขอะท่านผู้ชม เพราะว่า มันพูดไม่ถูก มันบอกไม่ได้อะประมาณนั้นนะท่านผู้ชม แล้วช่วงหลังในฮาวายก็เพิ่งจะมาสังเกตดูนะคะว่าน้ำในบ่อมันลดลงท่านผู้ชม เพราะว่าเขาเรียกว่าเอาน้ำเก่าเนี่ยออกไป แล้วก็จะเขาเรียกว่ามีการบำบัดน้ำด้วยนะคะ แล้วก็จะปล่อยน้ำใหม่ลงมาด้วยนะคะ หลังจากนี้ 2-3 วันนะคะ น้ำก็จะเพิ่มขึ้นนะ แล้วน้ำก็ใสขึ้นนะคะ ดูบ่อมันมีสุขภาพดีเลยค่ะท่านผู้ชม แจ็คกี้นะก็ผอมอยู่แล้วนะท่านผู้ชม ตอนนี้ฮาวายก็เห็นเขาทำความสะอาดนะ ชั่วโมงกว่าแล้ว โอ้โห ผอมอยู่แล้วนะ เราใช้พลังงานขนาดนี้อีกท่านผู้ชม แต่ว่าได้ทำงานที่ชอบนะ มันก็มีความสุขมากกว่าที่จะไปคิดอะไรเยอะแยะ แล้วเขาก็จิตใจดีๆ ฮาวายก็พูดได้แค่นี้ คนดูแลสวนมีหลายคนนะคะ แล้วก็คนให้อาหารเนี่ยมี3คนนะ แจ็คกี้เป็นคนที่ฮาวายให้เหรียญทองเลย ดูจากเบิร์กซี่นะนกพิลาเกนเบิร์กซี่ที่ชอบแจ็คกี้มากๆท่านผู้ชม ฮาวายก็แอบถ่ายเหมือนเดิมท่านผู้ชมฮาวายก็ขอขอบคุณฟลามิงโกไอแลนด์แล้วก็พนักงานทุกคนนะ รวมถึงแจ็คกี้ด้วยท่านผู้ชม ฮาวายก็ได้คลิปจากเขามาหลายคลิปแล้วนะ เกี่ยวกับป่าในเมืองแบบนี้ท่านผู้ชม แล้วเขาก็ดูแลได้ดีดีวันนี้ฮาวายก็มาแอบดูจริงๆท่านผู้ชม แอบดูแจ็คกี้นะทำความสะอาด บ่อเลี้ยงปลาทั้งหลายเนี่ยท่านผู้ชม บ่อนี้นะคะ ไม่ใหญ่โตนะ แต่กว้าง หมายถึงว่ากินเนื้อที่เยอะอะมีทั้งบ่อน้ำลึกบ่อน้ำตื้นท่านผู้ชม แล้วก็ที่อยู่ของเบิร์กซี่เนี่ย ที่อยู่ของเบิร์กซี่นะคะ จะทำความสะอาดทุกวันนะ ตามที่ฮาวายเห็นนะ แต่ว่าถ้ามีคนลงไปก็คือ จะเป็นพนักงานผู้ชายส่วนใหญ่แล้วที่จะไปเก็บอะไรแบบนี้นะวันนี้ฮาวายก็ขอตัวไปดีกว่าท่านผู้ชม เพราะว่าแอบดูแจ็คกี้อยู่สักพักหนึ่งแล้วนะ เกรงใจเขานะเนี่ย ขนาดเกรงใจนะท่านผู้ชมฮาวายไปแล้วนะ รักษาสุขภาพ รักษาสุขภาพจิตด้วยทำอะไรมีความสุขก็ทำท่านผู้ชม อากาศร้อนดื่มน้ำเยอะๆไปแล้วสวัสดีค่ะ